การเดอะสตาร์หน่อยดีกว่าตอนนี้โสดไม่โสด
โสดครับ
อ่า
อ๋อคือเราจริงเราตอบแบบจริงใจครับไม่ใช่
อ่านะครับแต่คราวนี้หลายๆคนสงสัยครับว่าเอ๊ะอะไรยังไงน้องที่เรียนสถาบันเดียวกันเดี๋ยวเรามีภาพประกอบนะฮะน้องฉัตรปริยฉัตรเนี่ย นางเอกสาวดาวรุ่งซึ่งหลายๆคนหลงไหลมากเลยเนี่ยที่อยู่สังกัดพี่เอเนี่ยตกลงแล้วนี่ จริงหรือเปล่า
เขาเรียนเกษตรครับพี่
อะไรนะ
เขาเรียนเกษตร
เขาเรียนเกษตรตูมตามไม่รู้เหรอ
ไม่ไม่รู้ครับ
เคยเคยรู้จักไหม
จะรู้ได้ไงครับก็ไม่ได้เรียนเกษตรจะรู้ได้ไงครับ
อาว่าเขาอาว่าอาว่าเขาสวยไหมครับ
น่ารักดีครับ
เออคนนี้เขาเรียนเกษตรไหมครับ เคยเคยเจอกันไหม
ก็เจอกันไม่บ่อย
อ๋อได้ได้มีโอกาสคุยกันบ้างไหมครับ
ก็คุยกันบ้างครับ
คุยกันเรื่องอะไรเออดินฟ้าอากาศ
คุยกันเรื่องทำงาน
อ่า
ตั้งแต่คือเราเราเจอกันรู้จักกันตั้งแต่สมัยที่แบบเข้ามอเดอะสตาร์แล้วเพราะว่าเขาเป็นเป็นเด็กในสังกัดเอครับผมก็แบบเออเป็นเป็นเหมือนแบบคือคุณน้าเนี่ยสนิทกับเอเป็นเพื่อนเอครับผม
อ๋อ อ่า
พี่วู้ดดี้ยิ้มแบบ
คบกันมาไม่เคยเห็นมันอึดอัดขนาดนี้ ใจเย็นน้องพี่เปลี่ยนคำถามเถอะไม่ต้องคุยเรื่องนี้ละนะ
ผมว่า
ไม่
เราเปลี่ยนเรื่องดีกว่า
ปล่อยมันไปเถอะนะ
เป็นเพื่อนกันครับเป็นเพื่อนกัน
ให้มันละให้มันไหล ไป ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะที่สี่คนมีการรวมตัวกันคิดยังไงถึงรวมตัวกันได้ถามทุกทีดีกว่าคิดยังไง พี่บอยคิดหรือใครคิด
ก็ พี่บอย
เออ
คือคนเราคงจะไม่ได้
มันเป็นความบังเอิญไหมหรือว่ายังไงตอนออดิชั่นหรืออะไร
ไม่ครับ บังเอิญ
เออ
ใช่เออจริงๆผมกับสิงโตไม่ได้เหมือนกัน
ครับ สี่คนนี้มารวมตัวกันนะอาร์ตูมตามสิงโตและกันเนี่ยกับละครเวทีนะครับเรื่องสี่แผ่นดิน The Musical เป็นละครเวทีที่หลายๆคนจับตามองอย่างมากในขณะนี้ถามดีกว่าว่าใครเล่นเป็นใครกันบ้างเริ่มจากอาก่อนดีกว่าครับ
ผมเล่นเป็นผู้ชายเป็นผู้ชายที่เอ่อเป็นคุณเปรมครับ
ครับ
ชื่อว่าฐานี
ครับ
เขาจะมี character ที่แบบว่าอ่าจะจะรู้สึกว่าตัวเองที่ที่เป็นแอ
ครับ
มีความอาถรรพ์ตนมีความเจียมตัวสูงมากแล้วก็เป็นคนที่รักชาติรัก
โตแล้วครับ
ผมรับบทเป็นออสครับเป็น
เป็นนักเรียนนอกที่ไม่ได้หลงใหลในความเป็นคนนอกเลยเป็นคนที่รักคนไทยแล้วก็เป็นคนที่น่ารักแล้วก็รักแม่
ต่อมานะครับตามเราเล่นเป็นใคร
เล่นเป็นผู้ชายคนที่สองครับเป็นอาร์ตครับยังไงครับก็มาจากเมืองนอกเหมือนกันแต่ว่าเป็นคนที่ต้องการที่เปลี่ยนบ้านในเรื่องของการใช้กับประชาธิปไตยในเรื่องของการนำประชาธิปไตยเข้ามาใช้ในบ้าน
คุณกันนี่ไม่ได้เล่นเป็นตัวละครเลย
ครับผม
เป็นใครฮะ
เป็นเฟรมครับ
เป็นยังไงบ้างครับรับบทคุณเปรมคุณเข้มนะ
ครับผมรู้สึกรู้สึกว่าคุณเฟรมเป็นคนรวยนะครับ
เออ
สายจีน
ครับ
ขาว
เออ ให้คุณมากๆเลย
ในตัวผมเลยไหมล่ะ
เออ ผมถามนิดนึงถ้าผมต้องดูสี่แผ่นดินเนี่ยนะผมต้องถ้าจะเห็นหน้าคุณผมต้องนั่งติดขอบเวทีแต่ถ้าเกิดว่าผมนั่งอยู่ชั้นสองเนี่ยผมจะเห็นหน้าคุณไหม
เปลี่ยนจากไบโพโลแล้วครับ
เออ
เพราะว่าเป็น
เออต้องส่องหน้าคุณให้ขาวจั๊วตลอดเวลา
สองดวงเลยครับ
สองดวงเลยเหรอฮะในเรื่องนี้มีฉากอากับตูมตามเขาบอกนะครับว่ามีการปะทะอารมณ์กันด้วย
ก็
นะครับยังไงฮะเล่าให้ฟังสิ
คือสองคนนี้จะมีความเล่น
ครับ
กันนะครับแล้วก็แบบว่ามันจะมีฉากหนึ่งที่ ต้องมีเรื่องกันแล้วก็ต่อยกันเพราะว่าอ่าอาตอนคนนี้จะมาเปลี่ยนกัน
ต่อยไปร้องกันใช่ไหมครับ
ตอนต่อยไม่ร้องครับ
เออ
ก่อนหน้าต่อยไม่ร้อง
มันมีสักขอสักท่อนสักท่อนได้ไหม
ดีครับ
อ่ะหนึ่งสองสาม
นายไม่ใช่ลูกแท้ๆของคุณแม่ด้วยซ้ำไป
ไม่
ไม่ไม่ ก็ตอนนี้ไงครับที่ที่ที่คือพูดไปปุ๊บโดน
อ่า
แล้วก็ต่อย
ต่อยปั๊บ
อ่าแล้วต่อยอ่าบ้าง
ปั้งเลย
ใช่ครับ
แล้วยังไงต่อ
แล้วก็คนนี้จะผลักไปแล้วก็
อ่า อ่ะไปดูกันไปดูของจริงกันดีกว่าแล้วคุณจะไม่ร้องสักหน่อยเหรอสักท่อนหนึ่งหนึ่งสองสาม
ก็เขาเขาร้องจบจบแล้ว
ไม่ไม่คือ
ร้องได้เลย
มันร้องก่อนหน้านี้นะ
เอาก่อนแล้วนี้เหรอ
ที จงพอสักที อย่ายิ้มเรื่องที่จับนายทุกวันเรารับไม่ได้
อยากฟัง ถ้ารับไม่ได้แต่ที่พูดไปจะมาห้ามปรามกันได้อย่างไร
เย้ นะฮะสิงโตเนี่ยเล่นลูกน้อยกับแม่พลอยใช่ไหมฮะขี้อ้อนด้วยพอสมควรสักท่อนได้ไหมสักท่อนนิดนิดนิด
เอาเป็นท่อนร้องแม่พลอย
อ่ะ
เป็นท่อน
ได้ได้ครับ อ่ะมานี่ครับมานี่ ลงลง อ่า เป็นพ่อพลอยแล้วกันมา พอพอไปดูของจริงครับไปดูของจริง
ไปไปดูกับแม่พลอยดีกว่าครับ
ครับครับ
พูดถึงไปนี่จะมีก็ฝากไว้ก่อนดีกว่า
ครับผมเป็นละครเวทีที่ต้องบอกว่าเอ่อน่าดูมากมากกับกับ ที่เคยถ่ายมาตั้งแต่ห้าถึงแปด ภาพของไทยครับแล้วก็เอา
ขอฝากไว้เองบ้างดีกว่านะครับทีมงานผมคนในวงการทุกคนที่ได้ไปรีวิวแล้วเนี่ยหรือว่าก็ก็มีการเล่นก่อนหน้านี้ละครเรื่องของเรื่องนี้ผมทุกคนเข้าไปดูแล้วขนลุกจริงๆพี่บอยตั้งใจอย่างมากกับละครเวทีเรื่องนี้ฝากไว้หน่อยนะครับนะครับสี่แผ่นดิน musical หลายคนมีบัตรแล้วแต่ถ้าเกิดบางคนยังตกหล่นไปดูเอ๊ะลืมซื้อบ้างรีบไปจองบัตรด่วนเลยนะครับเล่นวันที่สามสิบพฤศจิกายนเป็นต้นไปที่เมืองไทยเมืองไทยภาษาไทยเธียเตอร์นะครับพักกันแป๊บหนึ่งช่วงหน้าตัวแทนหนึ่งคนจะมาโชว์ใครเอ่ยคุณกันใช่ไหมฮะ กันเดอะสตาร์จะมาร้องเพลงหนึ่งเพลงจาก musical นี้ให้เราได้ฟังกันนะในช่วงหน้าพักกันแป๊บหนึ่งครับ